หนังเรื่องแรก
ใช่ครับหนังเรื่องแรกก็ ตื่นเต้นครับตื่นเต้นแล้วก็เครียดปนกัน
เออ
<laughs> เพราะว่าเราต้องไปเจอกับซูเปอร์สตาร์อย่างทั้งพี่เบนอย่างพี่แพนอะไรเงี้ยครับก็ต้องทำการบ้านเยอะมาก
ค่ะ ค่ะ
เพื่อไม่ให้เขาแบบพลาดอะไรเงี้ยครับ
แต่จริงๆเราก็มีผลงานละคร
มีผลงานละครครับมีทางช่อง3
อืม
กี่เรื่อง
ถ่ายหมดเลย4เรื่องครับตอนนี้
ถือว่าเยอะนะ
เดฟเนี่ย
พอสมควรครับ
ถ้าเทียบกับนักแสดง
รุ่นเดียวกันที่เข้ามาเนี่ย
รุ่นเดียวกัน
ช่องดันเราพอสมควรเนี่ย
ก็ไม่ได้ดันนะครับจริงๆแล้วแต่ละเรื่องบอลก็ไป cast นะ
อืม
บอลก็ไป cast แต่แค่อาจจะตรงกับ character ที่เขามอบหมายพอดีแล้วก็เลยแบบ
เหมือนช่องจะป้อนละครดีๆให้เราหลายเรื่องเลยอย่างหนึ่งในซวงก็ได้เล่นเลือดมังกรก็ได้เล่นอะไรเงี้ย
ครับ
เป็นละครดังๆทั้งนั้น
ดังๆทั้งนั้นเลย
ใช่ครับ
เรารู้สึกไงบ้างคะ
ก็ต้องขอบคุณผู้ใหญ่ทุกคนนะครับที่แบบว่ามอบโอกาสดีๆให้บอลครับ
มากับดวง
แล้วเราได้โอกาสแบบ ฝีมืออะไรบ้างแล้ว
ก็มีไปเรียน acting เพิ่มครับก็จะ คอยเติมอยู่เสมอๆครับแต่พอแบบห่างไปนานๆก็แอบลืมบ้างเหมือนกันเพราะว่าเราต้องไปอยู่ในกองตลอดต้องไปแบบ ทำงานแบบแทบทุกวันเลยครับเดี๋ยวนี้
คิดว่าเรามีเสน่ห์ตรงไหนแบบเอ๊ะผู้ใหญ่ถึงให้โอกาส
นั่นนี่ตรงไหน อาจจะเป็นคน friendly มั้งครับเข้ากับผู้ใหญ่ง่ายอะไรเงี้ยครับก็จริงๆคุยได้ทุกคนเลยครับไม่ได้แบบปิดกั้นว่าจะเป็นเพศไหนอะไรเงี้ยครับ
ตอนอย่างพระเอก M39 ทุกคนถ้าเขาเล่นแล้วก็จะต้องดังทุกคนเลยทั้งอเล็กทั้งพี่เป้อย่างเงี้ยเรากดดันไหม
กดดันมาก คือทุกคนบอกบอลว่าเฮ้ย บอลเป็นพระเอกแล้วนะบอลเป็นพระเอก M39 นะและ M39 นี่ดังทุกเรื่อง โอ้โห พูดอย่างนี้กดดันหนักกว่าเดิมอีกแต่ก็คือพยายามแบบ เราก็ทำงานให้มันเต็มที่ครับแค่นี้แหละแต่ไปคุยกับพี่ตุ๋ยพี่ตุ๋ยก็ตก ที่นั่งลำบากเหมือนบอลเหมือนกันวะเครียดเหมือนกันวะ <laughs> อะไรอย่างงี้
ผลงานที่มันตามมาเยอะๆนี่เราแบบว่าแบ่ง กับการเรียนอะไรของเรา
อ๋อบอลเรียนจบแล้วครับเรียนจบแล้ว
เพิ่งเรียนจบเพิ่งเรียนจบใช่ไหม
ใช่ครับเพิ่งรับปริญญาไป เดือนที่แล้ว
อืม
ใช่ครับ
ครับ เหมือนกัน
ใช่ครับ
แล้วเรื่องหัวใจนะคะแฟนๆบอก
อ๋อไม่มีครับมีแต่แฟนคลับ มีแต่แฟนคลับยังไม่มีแฟนครับ
ยังไม่มีใครคุยเลยเหรอบอล
ยังครับยังครับก็โหทำงาน7 วันอยู่ไม่รู้ไปคุยกับใครเลย
ไม่มีผ่านมาเลยเหรอ
โหอยู่แต่ในกองครับก็เลยแบบ แต่แบบมีพี่เขาแบบแซวๆมาบอกว่าเดี๋ยวหาให้อะไรอย่างงี้โหแล้วเขาจะเอาแหละครับเวลาก็ไม่มีให้อะไรอย่างงี้
แต่เราชอบผู้หญิงสาวๆเนาะ
ชอบครับชอบครับชอบผู้หญิงสาวๆครับ สเปคเหรอครับ คือไม่รู้นะแต่เวลาเจอคนเนี่ยชอบผู้หญิงจมูกโด่ง
พี่อยากคุยตอนเนี้ย
ชอบผู้หญิงจมูก <laughs> ชอบผู้หญิงแต่มันต้องเป็นแบบแวบแรกแล้วเราแบบ รู้สึกชอบอะไรอย่างงี้ใช่
แต่ยังไม่มีเข้ามานะ
แต่ยังไม่มีเข้ามาครับ
นะ
รอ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 อยู่ ขอบคุณครับ